วันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้กับผมอย่างลึกซึ้ง ศาสตราจารย์ครับ จริง ๆ แล้ว อุตสาหกรรมการผลิตของไทยมันล้าสมัยไปแล้วไม่ใช่หรอครับ คำพูดนี้เปรียบเสมือนก้อนหินที่ถูกขว้างลงมาในความเงียบสงบของห้องบรรยายขนาดใหญ่ของคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด นักศึกษาหนุ่มจากแมสซาชูเซตส์กล่าวด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจ น้ำเสียงของเขาไม่ดังนัก แต่กลับแทรกซึมผ่านเครื่อง MacBook ทุกเครื่องบนโต๊ะ ในยุคของ AI เทคโนโลยีอวกาศ และคอมพิวเตอร์ควอนตัมเช่นนี้ คนไทยยังคงขันน็อตให้ Apple ติดกาวแบตเตอรี่ให้ Tesla ขอโทษนะครับ ผมไม่เห็นว่ามันจะน่าทึ่งตรงไหนเลย น้ำเสียงของเขาฟังดูสบายใจ แต่แฝงไปด้วยความหยิ่งยโสราวกับราคาหุ้นของบริษัทสตาร์ทอัพในซิลิคอนแวลลีย์ที่แม้จะไม่สูง แต่ก็เปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจ เสียงหัวเราะดังขึ้นในห้องบรรยาย บางคนพึมพำเห็นด้วย บางคนถึงกับเคาะโต๊ะเพื่อแสดงการยอมรับ ขณะที่พีรพล นักศึกษาชายชาวเอเชียที่นั่งอยู่แถวหลังสุด ได้แต่เงียบงันและเบือนสายตาไปยัง iPhone ในมือของเขา มันคือ iPhone 13 Pro เครื่องเก่าที่ผ่านการใช้งานมาพอสมควร ขอบเครื่องเริ่มมีรอย เขาอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลำคอกลับแห้งผาก พูดไม่ออก ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขากลัวว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟัง พูดตามตรงนะครับ นักศึกษาคนนั้นกล่าวต่อ ถ้าไม่มีการออกแบบจากอเมริกาและการประกอบจากจีน บริษัทเทคโนโลยีของไทยเหล่านี้ คงจะสร้างได้แค่ช่องเสียบ USB เท่านั้นแหละครับ เลิกเอาความสามารถในการผลิตมาปนกับนวัตกรรมได้แล้ว นั่นมันเป็นแค่จินตนาการที่พวกคุณชาวเอเชียใช้หลอกตัวเอง ศาสตราจารย์ผมขาวที่ยืนอยู่บนเวที ยังคงยืนนิ่งด้วยสายตาที่อ่อนโยน เหมือนกับบรรณารักษ์อาวุโสในห้องสมุด เขาไม่ได้ขัดจังหวะการพูดของนักศึกษา ไม่ได้ขมวดคิ้ว เขาเพียงแค่ถอดแว่นตาออกเบาๆ ใช้นิ้วโป้งเช็ดเลนส์แล้วค่อยๆ เงยหน้าขึ้น เธอชื่ออะไร เขาถามเบาๆ แจ็คครับ นักศึกษาตอบอย่างมั่นใจเช่นเคย แจ็คครับ มอริสัน วิชาเอกปัญญาประดิษฐ์ วิชาโทเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศ แมทเป็นคนแนะนำมาครับ ดีมาก แจ็ค เสียงของศาสตราจารย์ยังคงสุขุมเหมือนเดิม เธอได้พูดถึงมุมมองที่แพร่หลาย หรือจะบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ความคิดของเธอคนเดียว แต่เป็นนกติกระแสหลักของคนทั้งรุ่น แจ็คขยักไหล่ มุมปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่เกือบจะพูดว่า งั้นผมก็พูดถูกนะสิ แต่ฉันอยากจะถามเธอหน่อย ศาสตราจารย์ค่อยๆเดินลงจากเวที ฝีเท้าของเขาสม่ำเสมอ ราวกับแพทย์อาวุโสที่กำลังจะทำการผ่าตัด นวัตกรรมในความหมายของเธอคืออะไร แจ็คชะงักไปครู่หนึ่ง ก็ต้องเป็นเทคโนโลยีที่พลิกโฉมวงการ แนวคิดที่ไม่เคยมีมาก่อน รูปแบบธุรกิจใหม่ๆครับ ถ้าอย่างนั้น ถ้ามีเทคโนโลยีที่ทำให้เลนส์ของยานสำรวจดาวอังคารมองเห็นฝุ่นละอองได้อย่างชัดเจน แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้สร้าง เธอคิดว่านั่นเรียกว่านวัตกรรมหรือไม่ ห้องบรรยายกลับมาเงียบอีกครั้ง หรือถ้าน้ำเสียงของศาสตราจารย์หนักแน่นขึ้นเล็กน้อย ถ้าประเทศหนึ่งกุมอุปกรณ์การผลิตเวเฟอร์ วัสดุบรรจุภัณฑ์เซมิคอนดักเตอร์ที่สำคัญ และแม้กระทั่งเทคโนโลยีหน่วยความจำที่ชิป AI ต้องพึ่งพาไว้กว่า90%ของโลก แต่กลับถูกเรียกว่าเป็นโรงงานรับจ้างผลิตที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เธอคิดว่าใครเป็นคนกำหนดนิยามนี้ แจ็คขมวดคิ้วเล็กน้อย ยังไม่ทันได้ตอบ นักศึกษาหญิงผมบลอนด์อีกคนก็ยกมือขึ้น ศาสตราจารย์ค่ะ นี่มันไม่ใช่ประเด็นทางอารมณ์หรอคะ เรากำลังพูดถึงข้อมูล พูดถึงความสามารถในการแข่งขัน บริษัทของไทยไม่ได้ติดอยู่ใน 50 อันดับแรกของมูลค่าตลาดโลกเลยนะคะ ศาสตราจารย์ไม่ได้ตอบเธอ เขาเพียงแค่หันไปมองพีรพลที่มุมห้อง เธอคิดว่ายังไง ในวินาทีที่ถูกเรียกชื่อ สมองของพีรพลว่างเปล่า เขารู้ว่านี่ไม่ใช่คำถามที่ตอบส่งๆได้ แต่เขายิ่งรู้ดีกว่าว่า ถ้าวันนี้เขาเลือกที่จะเงียบนอน ที่แห่งนี้ เขาจะไม่ใช่แค่เป็นนักศึกษาที่ไม่มีปากมีเสียง แต่เขาจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดที่ยอมให้คนอื่นดูถูกบ้านเกิดของตัวเอง เขาลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ เสียงสั่นเครือแต่แฝงไปด้วยความแน่วแน่ ผมไม่รู้ว่าข้อมูลจะพิสูจน์อะไรได้ แต่คุณตาของผมเป็นช่างเทคนิคในโรงงานที่ระยอง มือของท่านอยู่กับเครื่องจักรความแม่นยำสูงมาทั้งชีวิต ความผิดพลาดเพียงเศษเสี้ยวของมิลลิเมตรหมายถึงต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด ท่านไม่เคยเรียนมหาวิทยาลัย ไม่เคยได้ยินคำว่าซิลิคอนแวลลีย์ แต่ท่านบอกผมว่าเทคโนโลยีที่ทำให้คนทั้งโลกมองเห็น เชื่อมต่อ และทำงานได้ คือสิ่งที่เราทำ ทั้งห้องเงียบกริบ แจ็คหัวเราะเบาๆ อยากจะพูดประชดว่านี่เป็นการบีบคั้นทางอารมณ์ แต่กลับพบว่าตัวเองพูดไม่ออก ศาสตราจารย์พยักหน้า ไม่ได้ชื่นชมหรือตำหนิ เขาเพียงแค่หันหลังกลับไปที่เวที สวมแว่นตาอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้น เขาเริ่มพูด น้ำเสียงของเขาราวกับดาบที่ถูกชักออกจากฝัก ให้ฉันเริ่มจากสิ่งที่คุณเรียกว่า โรงงานรับจ้างผลิตก็แล้วกัน ศาสตราจารย์เดินกลับไปที่เวทีอย่างช้าๆ แต่ละก้าวเหมือนเหยียบลงบนกลองที่ไร้เสียง บรรยากาศในห้องเรียนหลังจากการปะทะคารมเมื่อสักครู่ ไม่ได้เป็นเพียงการล้อเล่นอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะมีใครชนะ แต่เพราะมีบางอย่างถูกเปิดโปง เขาวางแว่นตาลงเบาๆ ประสานมือไว้ข้างหน้า แล้วเงยหน้ามองนักศึกษาทั้งชั้นเรียน พวกเธอรู้ไหม เสียงของเขาต่ำและช้า ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีทุกชิ้นที่พวกเธอใช้อยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น Apple Tesla Google Meta เปลือกนอกของมันอาจจะมาจากโรงงานประกอบในจีน แนวคิดของมันอาจจะมาจากไวท์บอร์ดในแคลิฟอร์เนีย แต่จิตวิญญาณของมันจริงๆ แล้วมาจากเกาะและแผ่นดินที่พวกเธอไม่เคยเห็นค่า แจ็คพยายามจะแย้ง แต่ก็ถูกคำว่าจิตวิญญาณของศาสตราจารย์ทำให้พูดไม่ออก ฉันรู้ว่าพวกเธอคิดว่าเราเป็นแค่ผู้ผลิตชิ้นส่วน เป็นมือของโรงงาน ไม่ใช่สมองของวัตกรรม แต่พวกเธอคิดผิด เราไม่ใช่มือของโรงงาน แต่เป็นแกนกลางที่มองไม่เห็นในสมองกล ซึ่งถ้าขาดไปก็จะทำให้ทุกอย่างเป็นอัมพาต เขาหยุดไปครู่หนึ่ง แล้วหันไปเปิดจอโปรเจคเตอร์ด้านหลัง ภาพถ่ายสีซีดปรากฏขึ้น เป็นโรงงานเล็กๆ ที่มีแสงไฟสลัว ชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าเครื่องจักรก้มหน้าขัดอะไรบางอย่าง มือของเขาไม่มีถุงมือ ข้อนิ้วโปนใหญ่ ฝ่ามือแตกเป็นรอยด้าน นี่คือพ่อของฉัน น้ำเสียงของศาสตราจารย์สั่นเครือเป็นครั้งแรก เขาไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่วิศวก เขาขัดเลนส์ออปติคัลมาทั้งชีวิต ตั้งแต่ผิวสะท้อนของกระจกไปจนถึงหัวตรวจจับของดาวเทียม เขาไม่เคยออกจากโรงงานเล็กๆ ในสมุทรปราการ แต่ขีปนาวุธอปฏิคันทุกลูกของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เลนส์ของรถสำรวจดาวอังคารทุกลำของนาซาอย่างน้อยเคยใช้กระจกที่เขาขัดมาแล้วครั้งหนึ่ง ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงัน เหมือนกับเวลาได้หยุดนิ่งไปชั่วขณะ เขาเคยบอกฉันประโยคหนึ่ง ศาสตราจารย์พูดเบาๆ นวัตกรรมที่แท้จริงไม่ใช่การตะโกนคำขวัญ ไม่ใช่การไปบรรยายที่ซิลิคอนแวลลีย์ แต่คือการเจียระไนก้อนหินที่ดูไร้ค่าให้สามารถส่องทะลุความมืดมิดได้ คำพูดนี้เหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงไปในทะเลสาบ แม้จะเล็กน้อย แต่ก็ทำให้หัวใจของนักศึกษาทุกคนเกิดระลอกคลื่น ตอนที่ฉันไปบรรยายเรื่องความเป็นไปได้ของบรรจุภัณฑ์เซมิคอนดักเตอร์ที่MIT ไม่มีใครถามคำถามหลังจบการบรรยาย ตอนที่ฉันเดินออกจากห้องประชุม ฉันได้ยินศาสตราจารย์อาวุโสคนหนึ่งพูดว่า คนเอเชียเหมาะกับการทำงานประรูปเท่านั้น เรื่องการคิดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนขาวอย่างเราเถอะ ศาสตราจารย์พูดจบก็หัวเราะออกมา แต่นั่นไม่ใช่เสียงหัวเราะแห่งความสุข แต่เป็นเสียงหัวเราะของชายชราที่กำลังเปิดบาดแผลของตัวเอง แจ็คยกมือขึ้น น้ำเสียงของเขาในที่สุดก็ลดความมั่นใจลง ศาสตราจารย์ครับ เรื่องพวกนี้อย่างมากก็เป็นแค่เรื่องเล่าใช่ไหมครับ นวัตกรรมที่แท้จริง คือสิ่งที่ตลาดให้การยอมรับ ไม่ใช่หรอครับ บริษัทของไทยมีกี่แห่งที่ติดอันดับ100ของมูลค่าตลาดโลก ศาสตราจารย์ไม่ได้ตอบทันที เขาหันไปเปิดสไลด์แผ่นที่2 เป็นตารางที่ดูธรรมดา แสดงค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทางเทคโนโลยี ที่ Apple จ่ายให้กับซัพพลายเชนทั่วโลกในปี 2023 ในนี้มีตัวเลขหนึ่งที่พวกเธอไม่เคยได้อ่านในข่าวสาธารณะ เขาใช้ปากกาเลเซอร์ชี้ไปที่คอลัมน์หนึ่ง TSMC Largan UMC บริษัทไต้หวันเหล่านี้ได้รับค่าธรรมเนียมการใช้เทคโนโลยีจาก Apple Nvidia Tesla Qualcomm เพียงอย่างเดียวก็เกิน 12 0 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี แจ็คขมวดคิ้ว แต่นั่นมันคือค่าลิขสิทธิ์ ไม่ใช่นวัตกรรม ศาสตราจารย์หันกลับมาและพูดเสียงดังขึ้นเป็นครั้งแรก ถ้าอย่างนั้นเธอลองบอกมาสิว่า ถ้าไม่มีสิทธิบัตรเหล่านี้ MacBook ของเธอจะเปิดเครื่องได้ไหม เลนส์กล้องของ iPhone จะโฟกัสได้ไหม ชิป AI จะอ่านเขียนข้อมูลได้ไหม เขาหยุดไปครู่หนึ่ง ปล่อยให้บรรยากาศในห้องเงียบสงบ นี่ไม่ใช่ส่วนเสริม นี่คือรากฐาน อาคารที่ไม่มีรากฐาน ต่อให้สวยงามแค่ไหนก็ต้องพังทลาย แต่พวกเธอมองไม่เห็น พวกเธอมองเห็นแค่งานเปิดตัวบนเวที คำปราศรัยของ CEO การขึ้นลงของราคาหุ้น แต่พวกเธอไม่เคยมองลงไปข้างล่าง ไม่เคยกุ้ยเดาดูว่าใครเป็นคนปูพื้นให้พวกเธอ นักศึกษาหญิงคนหนึ่งพูดขึ้นเบาๆ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย พวกเราไม่เคยรู้เรื่องนี้เลย ในข่าวไม่เคยพูดถึงเรื่องพวกนี้เลยค่ะ แน่นอนว่าไม่พูด ศาสตราจารย์ตอบ เพราะโลกจะรายงานแต่ว่าใครยืนขึ้นท่ามกลางเสียงปรบมือ แต่ไม่เคยรายงานว่าใครทำงานอยู่ท่ามกลางเปลวไฟในความมืด ในวินาทีนั้น พีรพลรู้สึกว่าแสงไฟในห้องเรียนสว่างจ้าขึ้นมาทันที ตัวเลขแบรนด์ และเรื่องราวความสำเร็จที่เขาเคยชิน กลับดูเปราะบางราวกับภาพลวงตา และเขาก็นึกถึงตอนเด็กๆ ที่เขาถามคุณตาว่าทำไมคุณ และเขาก็นึกถึงตอนเด็กๆ ที่เขาถามคุณตาว่าทำไมคุณตาถึงยังทำงานอยู่ตอนกลางคืนครับ คุณตาไม่เงยหน้าขึ้นมาตอบ เพราะตอนกลางวันมีคนพูดเรื่องนวัตกรรมเยอะเกินไป มีแต่พวกเราที่ยังทำงานตอนกลางคืน ประโยคนี้ในตอนนี้ช่างบาดลึกเหลือเกิน ศาสตราจารย์ปิดโปรเจคเตอร์เบาๆ ห้องเรียนกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง พวกเธอบอกว่าเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่สิ่งที่ทำให้โลกหมุนไปได้จริงๆ คือสิ่งที่พวกเธอไม่เคยมอง เขาสวมแว่นตาอีกครั้ง ดันแว่นบนสันจมูก แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ฉันยังไม่ได้เริ่มสอนเลยนะทุกคน คุณพูดเหมือนว่าประเทศไทยทำได้ทุกอย่าง แต่ศาสตราจารย์ครับ นวัตกรรมที่เราพูดถึง คือรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเทสลา คือ AI อย่าง Google ไม่ใช่เลนส์กระจก หรือเซ็นเซอร์ ชิ้นส่วนที่ไม่มีใครสนใจ คำพูดนี้มาจากแจ็ค เสียงของเขาส่งบทนิ่งและเย็นชา เหมือนใบมีดบางๆที่เพิ่งชักออกจากน้ำส่องประกายความมั่นใจในตัวเอง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เกรงกลัว และความหุนหันพลันแล่นของคนหนุ่มสาว ราวกับว่าในขณะนี้เขากำลังจะดึงศาสตราจารย์ลงมาจากแท่นบูชาแห่งประวัติศาสตร์ ห้องเรียนเงียบเก็บในทันที เธอพูดถูก ศาสตราจารย์ไม่ได้ปฏิเสธ เสียงของเขาอ่อนโยนอย่างน่าประหลาด นวัตกรรมเหล่านั้นงดงามจริงๆ พวกเธอเห็นแสงที่สว่างที่สุดบนเวที แต่ขอถามหน่อยว่าแสงนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เขากดรีโมทคอนโทรล บนจอโปรเจคเตอร์ปรากฏภาพระเบิดของ iPhone ที่มีความละเอียดสูง ทั้งเลนส์ ชิป โมดูลสั่น เซ็นเซอร์ออปติคัล โมดูลแบตเตอรี่ ระบบระบายความร้อน ชิ้นส่วนที่ซับซ้อนเหล่านี้ประกอบเข้าด้วยกันอย่างแม่นยำ จนเกือบจะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ โทรศัพท์เครื่องนี้ที่พวกเธอใช้ถ่ายรูป เช็คอิน และท่องอินเทอร์เน็ตทุกวัน พวกเธอรู้ไหมว่าโมดูลกล้องของมันใครเป็นผู้ผลิต ศาสตราจารย์ค่อยๆเดินลงจากเวที ไปหยุดข้างๆ นักศึกษาที่นั่งแถวหน้าสุด ก้มลงกระซิบชื่อหนึ่ง บริษัทแห่งหนึ่งในประเทศไทย นักศึกษาคนนั้นเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจ ใช่ ศาสตราจารย์กลับไปที่เวที เสียงของเขาค่อยๆดังขึ้น พวกเธอรู้ไหมว่าความแม่นยำของระบบป้องกันภาพสั่นไหวในโมดูลกล้องของ iPhone อยู่ที่เท่าไหร่ ค่าความคลาดเคลื่อนต้องไม่เกิน 0.002 มิลลิเมตร มาตรฐานนี้มีเพียงโรงงานในประเทศไทยเท่านั้นที่สามารถผลิตในปริมาณมากได้ เขาเปลี่ยนสไลด์อีกครั้ง บนจอฉายวิดีโอขาวดำ ช่างเทคนิคหญิงคนหนึ่งสวมถุงมือกำลังบรรจุผลึกขนาด 0.3 มิลลิเมตรเข้าไปในโมดูลอย่างระมัดระวัง ความตั้งใจ ความมั่นคง และการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้า ไม่ใช่จังหวะการเลื่อนหน้าจออย่างรวดเร็วของคนสมัยใหม่ แต่เป็นท่วงท่าของช่างฝีมือที่ไม่ยอมให้เกิดความผิดพลาด แจ็คยิ้มเยาะ นี่อย่างมากก็ถือเป็นการดำเนินงานขั้นสูงสุดของอุตสาหกรรมการผลิตเท่านั้น สิ่งที่ทำเงินได้จริงๆ สิ่งที่กำหนดทิศทางของโลก คือการออกแบบผลิตภัณฑ์ และความเข้าใจผู้บริโภค ไม่ใช่การที่พวกบ้าเทคโนโลยีนั่งขัดชิ้นส่วนชิ้นเดียวเป็นเวลา 3 ชั่วโมง เขาลุกขึ้นยืน เปิด MacBook ของเขา แล้วแสดงกราฟข้อมูล ดูนี่สิครับ นี่คือรายชื่อบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงสุด 10 อันดับแรกของโลก Apple Microsoft Google Amazon Nvidia Meta มีเงาของประเทศไทยไหมครับ ไม่มีเลย คุณบอกผมหน่อยสิว่าอิทธิพลที่แท้จริงอยู่ที่ไหน นักศึกษาหลายคนพยักหน้าตาม ใช่แล้ว ราคาหุ้นแสดงถึงความไว้วางใจของตลาด พวกเธอพูดมีเหตุผลมาก เสียงของศาสตราจารย์ไม่ได้อ่อนโยนอีกต่อไป แต่ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความแน่วแน่ แต่ถ้ามุมมองของพวกเธอหยุดอยู่แค่ราคาหุ้น พวกเธอก็จะเป็นได้แค่ผู้บริโภคตลอดไป และไม่สามารถเป็นผู้มีส่วนร่วมในโลกใบนี้ได้ เขาหันไปเขียนคำศัพท์สองสามคำบนกระดานดำ ค่าอนุญาตให้ใช้สิทธิทางเทคนิค การวิจัยและพัฒนาพื้นฐาน สิทธิบัตรในห่วงโซ่อุปทาน พวกเธอคิดว่า Apple ทำกำไรได้มาก ใช่ไหม แต่พวกเธอรู้ไหมว่าในแต่ละปี Apple ต้องจ่ายค่าอนุญาตให้ใช้สิทธิทางเทคนิคให้กับซัพพลายเชนในไทยเป็นจำนวนเท่าไหร่ จอโปรเจคเตอร์เปลี่ยนไป เป็นภาพหน้าจอของรายงานประจำปีของ Apple ที่ขยายใหญ่ขึ้น บรรทัดหนึ่งของตัวเลขถูกล้อมกรอบด้วยสีแดง นี่คือเงินหลายแสนล้านบาท คือเงินค่าอนุญาตที่จ่ายให้กับซัพพลายเชนของไทยเพียงอย่างเดียว ทุกครั้งที่ iPhone ขายได้หนึ่งเครื่อง กำไรขั้นต้นกว่า 5% จะต้องถูกแบ่งให้กับบริษัทเทคโนโลยีที่พวกเธอมองข้ามเหล่านี้ แจ็คขมวดคิ้ว ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มรู้สึกถึงความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ที่อยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านี้เป็นครั้งแรก ต่อไปมาพูดถึงเทสลาที่พวกเธอบูชากัน ศาสตราจารย์เปลี่ยนสไลด์อีกครั้ง ครั้งนี้เป็นแผนภาพโครงสร้างของแบตเตอรี่ลิเธียม พวกเธอรู้ไหมว่าเทคโนโลยีในโมดูลแบตเตอรี่ที่สำคัญที่สุดของเทสลา ทั้งขั้วบวก ขั้วลบ อิเล็กโทรไลต์ และแผ่นแยก มาจากไหน บนหน้าจอปรากฏรายชื่อบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและวัสดุของไทยขึ้นมาทีละบริษัท ทั้งหมดมาจากประเทศไทย ถ้าไม่มีเทคโนโลยีเหล่านี้ อย่างมากที่สุดอีลอน มัสก์ก็สร้างได้แค่รถเปล่าๆ เขาอาจจะใช้ปากของเขาเปลี่ยนราคาหุ้นได้ แต่เขาไม่สามารถเปลี่ยนความหนาแน่นของพลังงานในแบตเตอรี่ได้ คำพูดนี้เหมือนหมัดหนักที่ชกเข้าใส่ความเชื่อมั่นที่เคยหยิ่งผยองของนักศึกษากลุ่มนั้น นวัตกรรมไม่ใช่คำขวัญ แต่คือการจัดเรียงของวัสดุ คือระดับของความแม่นยำ คือการที่เครื่องจักรยอมทำตามจินตนาการของมนุษย์ และทั้งหมดนี้ล้วนมาจากผู้สร้างพื้นฐานที่พวกเธอไม่เคยให้ความสนใจ และคิดว่าเป็นเพียงซัพพลายเออร์ปลายน้ำ นักศึกษาเอกเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งยกมือขึ้น แต่ศาสตราจารย์ครับ ความคิดสร้างสรรค์เองไม่ควรมีค่ามากที่สุดหรอครับ ถ้า Apple ไม่ได้ออกแบบ iPhone แค่มีชิ้นส่วนก็คงประกอบอะไรไม่ได้ ศาสตราจารย์พยักหน้า พร้อมกับรอยยิ้มที่ขมขื่น เธอพูดถูก ความคิดสร้างสรรค์สำคัญแน่นอน แต่คุณค่าของความคิดสร้างสรรค์ในที่สุดแล้วก็ต้องอยู่บนสิ่งที่จับต้องได้ และใช้งานได้จึงจะมีความหมาย ถ้าไม่มีวัสดุ ไม่มีการแปลงรูปที่แม่นยำ ไม่มีระบบระบายความร้อน ไม่มีหน่วยความจำ ความคิดสร้างสรรค์เหล่านี้ก็เป็นเพียงแค่จินตนาการ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วเสริมว่า และประเทศไทย ก็คือสถานที่ที่ทำให้จินตนาการเหล่านี้กลายเป็นความจริง ภาพสุดท้ายที่ปรากฏบนหน้าจอ คือภาพขยายของมือ คู่หนึ่งที่หยาบกร้าน มีรอยแตก เล็บเหลือง นั่นไม่ใช่มือของนายแบบ แต่เป็นมือของช่างเทคนิคที่ขัดเลนส์อย่างเงียบๆมา 30 ปี ใต้ภาพมีเพียงประโยคเดียว ความคิดสร้างสรรค์คือแสงสว่าง แต่ฝีมือคือกระจก หากไม่มีกระจก แสงสว่างก็ไม่อาจส่องให้เห็นโลกได้ ในวินาทีนั้น ทั้งห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงพัดลมของโปรเจคเตอร์ที่หมุนเบาๆ แจ็คก้มหน้าลง ปากอ้าเล็กน้อย แต่พูดอะไรไม่ออก ศาสตราจารย์ค่ะ เรื่องค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและการสนับสนุนทางเทคนิคที่ท่านพูดถึง แม้ว่าหนูเพิ่งจะเคยได้ยินเป็นครั้งแรก แต่ในสื่อ พวกเราไม่ค่อยเห็นข่าวเกี่ยวกับประเทศไทยเลยค่ะ คนที่พูดประโยคนี้คือนักศึกษาหญิงผมยาวที่นั่งอยู่ทางด้านหลังขวา ผิวของเธอค่อนข้างขาว สวมแว่นกรอบโลหะ เธอไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่ก้าวร้าวเหมือนแจ็ค แต่เป็นความสงสัยอย่างจริงใจ เหมือนกับเพิ่งได้เห็นแผนที่ที่ไม่เคยเชื่อมาก่อน ถ้าประเทศไทยสำคัญขนาดนั้น ทำไมทุกคนถึงไม่พูดถึงล่ะคะทำไมรายงานของสื่อ การประชุมทางวิชาการ ถึงให้ความสำคัญกับสหรัฐอเมริกา จีน เยอรมนี หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ก็ยังถูกพูดถึงมากกว่าไทย ศาสตราจารย์ฟังจบ ไม่ได้ตอบทันที เขาเงียบไป 10 วินาที แล้วเดินไปที่หน้าต่างกระจกทางด้านขวาของห้องเรียน มองออกไปที่หมอกยามเช้าที่ยังไม่จางหายไป เพราะว่าโลกนี้ไม่เคยถูกเขียนขึ้นมาอย่างยุติธรรม คำพูดของเขาสงบนิ่ง แต่ทำให้อากาศในห้องหยุดนิ่ง ใครกุมอำนาจในการพูด คนนั้นก็สามารถกำหนดได้ว่าใครคือนักนวัตกรรม ใครคือผู้ตาม ใครคือตัวเอก และใครเป็นได้แค่ซัพพลายเออร์ เขากลับไปที่โต๊ะบรรยาย หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา วางลงบนเครื่องฉายภาพโปร่งใส เป็นแผนที่นวัตกรรมระดับโลกที่จัดทำโดยบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดการที่มีชื่อเสียงระดับโลก สีแดงคือประเทศที่มีนวัตกรรมแข็งแกร่ง สีเทาคือภูมิภาครองลงมา และสีขาวคือข้อมูลไม่เพียงพอ ทั้งชั้นเรียนต่างกลั้นหายใจ บนแผนที่นั้น สหรัฐอเมริกา เยอรมนี อิสราเอล สวีเดน และเกาหลีใต้ล้วนเป็นสีแดงสดใส ในขณะที่ประเทศไทยถูกระบายด้วยสีเทาอ่อน อยู่ในระดับเดียวกับบางประเทศในละตินอเมริกา พวกเธอเดาได้ไหมว่า ในรายงานฉบับนี้เขาบรรยายประเทศไทยว่าอย่างไร ศาสตราจารย์เปิดหน้าถัดไป แล้วอ่านออกเสียงดัง ประเทศไทยเป็นเขตปฏิบัติการทางเทคนิคที่มีแรงงานคุณภาพสูง แต่ขาดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ในระดับมหภาค ในห้องบรรยายมีเสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่เบาบางเหมือนเคย พวกเขาบอกว่าเราขาดความคิดริเริ่ม งั้นฉันถามพวกเธอหน่อยว่า เทคโนโลยีการผลิตฮาร์ดไดรฟ์ที่แม่นยำที่สุดในโลก เราไปหลอกใครมา โครงสร้างชิ้นส่วนยานยนต์ที่ซับซ้อนที่สุด เป็นห้องปฏิบัติการของยุโรปหรืออเมริกาแห่งไหนที่คิดค้นขึ้น ศาสตราจารย์ไม่รอคำตอบ พูดต่อทันที ไม่มีคำตอบ เพราะเทคโนโลยีเหล่านี้ คือเส้นทางที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่มีใครสอน ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครลงทุน แต่เราก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าว จนกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครในโลกมาแทนที่ได้ เขาหยุดไปครู่หนึ่ง เสียงของเขาช้าลงและทรงพลัง แต่เราไม่จัดงานแถลงข่าว ไม่เก่งเรื่องเล่าเรื่อง ไม่จ้างอินฟลูเอนเซอร์มาโปรโมท และไม่เคยนำเสนอผลิตภัณฑ์ในฐานะภารกิจที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ดังนั้นเราจึงถูกมองข้าม นักศึกษาหญิงคนนั้นก้มหน้าลง พูดเสียงเบาๆแบบนี้ มันไม่ยุติธรรมเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ไม่ยุติธรรม แต่มันไม่ยุติธรรมอย่างสิ้นเชิง ศาสตราจารย์หันไปเปิดแผนภาพเครือข่ายการแลกเปลี่ยนสิทธิบัตรทั่วโลก เส้นสายที่ซับซ้อนตัดกันยุ่งเหยิง แต่จุดศูนย์กลางกลับไม่ใช่บริษัทอเมริกันที่คุณคิด แต่เป็นชื่อสถานที่ที่ไม่โดดเด่นนัก เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC นี่คือแผนภาพทิศทางการไหลของการแลกเปลี่ยนสิทธิบัตรของบริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา พวกเธอดูสิ ศูนย์กลางของเทคโนโลยีหลักเกือบทั้งหมดเชื่อมโยงกลับไปยังประเทศไทย แจ็คอดไม่ได้ที่จะถาม แต่ศาสตราจารย์ครับ สิทธิบัตรนี่ใครๆ ก็จดทะเบียนได้ ไม่ได้หมายถึงสถานะในตลาดไม่ใช่หรอครับ เธอพูดถูก แจ็ค แต่ฉันอยากจะถามเธอว่า เมื่อบริษัทหนึ่งต้องจ่ายเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเพื่อใช้สิทธิบัตรชุดหนึ่ง เขาเป็นลูกหนี้ของใคร แจ็คพูดไม่ออก ศาสตราจารย์พูดต่อ บริษัทของเราอาจจะไม่โด่งดัง แต่สิทธิบัตรของเราเปรียบเสมือนตาข่ายที่มองไม่เห็นที่ถักทอบริษัทที่พวกเธอยกย่องทั้งหมดเข้ามาในอาณาจักรเทคโนโลยีของเรา เขาเปิดรายงานอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งแสดงสัดส่วนค่าธรรมเนียมทางเทคนิคที่บริษัทต่างๆ เช่น Apple, Intel, Nvidia จ่ายให้กับไทย ในคอลัมน์หนึ่งเขียนว่า ค่าใช้จ่ายในการอนุญาตให้ใช้สิทธิทางเทคนิคที่น่าทึ่งของ Apple ประจำปี 2022 สัดส่วนมหาศาลจ่ายให้กับประเทศไทย ทั้งชั้นเรียนเงียบไปหลายวินาที จากนั้นนักศึกษาหลายคนก็ก้มหน้าลง ค้นหาข้อมูลบน Google อย่างรวดเร็ว นักศึกษาชายคนหนึ่งยกมือขึ้น เสียงสั่น ศาสตราจารย์ครับ นี่เรื่องจริงเหรอครับ พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยจริงๆ เพราะไม่มีใครอยากให้พวกเธอรู้ น้ำเสียงของศาสตราจารย์ไม่โกรธ แต่กลับทรงบทนิ่งจนเกือบเศร้า เมื่อเราถูกนิยามว่าเป็น supply chain เราก็สูญเสียคุณสมบัติที่จะถูกมองว่าเป็นนักนวัตกรรม ไม่ใช่เพราะเราไม่ได้สร้างสรรค์ แต่เพราะเราไม่มีอำนาจในการพูด นักศึกษาหญิงคนนั้นยกมือขึ้นอีกครั้ง แล้วพวกเราจะทำอะไรได้บ้างคะ ศาสตราจารย์มองเธอ แล้วยิ้มอย่างอ่อนโยน พวกเธอมีสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังกว่าไมโครโฟน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เมื่อพวกเธอเห็นข่าวว่า Apple สร้างนวัตกรรมอีกครั้ง ขอให้พวกเธอคิดต่อไปอีกชั้นหนึ่งว่า เบื้องหลังนวัตกรรมนั้น ใครเป็นผู้ค้ำจุนอย่างเงียบๆในความมืด เสียงของเขาค่อยๆเบาลง นวัตกรรมไม่เคยเป็นเพียงแค่แนวคิด มันต้องการอุณหภูมิ วัสดุ ความต่างของเวลา และมือที่พร้อมจะอดทน เมื่อคำพูดนี้จบลง พีรพลก็เข้าใจในที่สุดว่า มือที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมันของคุณตาของเขา ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทำงาน แต่มันคือเสาหลักที่มองไม่เห็นของโลกใบนี้.